อ่านหนังสือสอบกันใช่ไหม อ่านอ่านอ่านเข้าไป อ้าว ง่วง หลับ เซ็งสิครับแบบนี้
ไม่ยอมแพ้ สู้มัน
อย่างนี้ต้อง T-za ชาปากยูน
เฮ้ย กินอะไรอ่ะ โห ผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยครับ
ยังไม่หยุด ซื้อมากินเองเลยแล้วกัน
T-za เข้มหวานมันส์เว่อร์ เข้มเข้มจริงๆนะเข้มเข้ม ไปซื้อมากินเลยแล้วกัน